สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับผมที่รับเบิ่งรับชมอยู่ทางบ้านเด้อครับทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องของบ่าวกุ้งพารวยครับผมแล้วก็สาวลาวพารวยแล้วก็บ่าวกุ้ง Channel ครับผมมานำกันสามช่องเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมบรรยากาศอีสานบ้านเฮา กับทงไฮ่ทงนาครับผม พาพี่น้องครับผมมาชมบรรยากาศ ครับก่อนตะวันจะลับขอบฟ้าพี่น้องครับผม กลับมาพร้อมกับตัวเลขแนวทางเด้อครับมือเก่าเหมือนเดิมครับผม เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนคือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องมาชมครับผม บรรยาบรรยากาศครับผมทองทงไฮ่ทงนาอีสานบ้านเฮา ครับผมพี่น้อง พาพี่น้องเบิงพระจันทร์ครับพี่น้อง งามงามครับพี่น้องครับ กำลังจะ คำพบครับพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่าวกุ้งกับมาพร้อมกับบรรยากาศ ยามมื้อแลงละกา มาพร้อมกับตัวเลขแนวทาง ครับ สายด่วนจากกทมครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางสายด่วนจากกทมครับพี่น้องกะ น่าติดตามครับผม ตัวเลขแนวทางเพิ่นกะเดินดีมาตลอดครับพี่น้องอ่าผู้ลางคนเขามาครับผมกะจะถามย้อนสถิติเก่าเพิ่น บ่าวกุ้งกะยังบ่มีเด้อครับเพราะว่าเป็นคลิปแรกครับผม เป็นคลิปแรกของทางช่องครับผม เพิ่นกะเพิ่งติดต่อมาหาบ่าวกุ้งครับผม กะมื้อนี้กะถือว่าเป็นคลิปแรก มานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านครับผม มาเบิ่งนำกันครับตัวเลขแนวทางของเพิ่น สายด่วนจากกทมครับผม ตัวเลขแนวทางเพิ่นกนาติดตามครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นแนวทางบ่หลายเด้อครับพี่น้อง เป็นตัวเลขแนวทางหน่อยๆแข็งๆครับพี่น้อง เพิ่นให้มา กะสามคู่บนล่างครับพี่น้องเอา ตัวเลขแนวทางเพิ่น มาด้วยกันสามคู่บนล่างครับผม เพิ่นได้ติดต่อมาหาบ่าวกุ้ง มื้อเช้านี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ว่างจากการจากงานครับผม ก็เอามานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับที่รับเบิ่งรับชมอยู่ทางบ้าน ครับ สายด่วนครับผมจากกทมครับผมเลขวิ่งเพิ่นก็มีเด้อครับพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นมีมาสองตัวครับผม วิ่งไปที่ห้ากับเก้าครับผมพี่น้อง ตัวเลขแนวทางเพิ่นวิ่งไปที่ห้ากับเก้าบนล่างเด้อครับเพิ่นเน้นเก้าครับพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นเพิ่นเน้นหนักไปที่เก้าเด้อครับบนล่างครับผม อ่าเฮากับมาเบิงนำกันพิจารณาเบิงครับ ส่วนที่เพิ่นประกบคู่ครับพี่น้อง อ่าก็จะมี เจ็ดเก้าครับผม แล้วก็ เก้าสี่เก้าหก มีสามคู่เท่านี้ครับพี่น้องสามคู่แขนแขน มีเจ็ดเก้าเก้าสี่เก้าหกครับผม เป็นงวด แนวทางครับผมประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ครับผมพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ ครับเพิ่นเอามานำเสนอให้เฮาเป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบกระจัดครับผมถ้าขัดกระพานเด้อพี่น้อง นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สายด่วนจากกทมครับผม วิ่งห้ากับเก้าบนล่างครับผมเน้นไปที่เก้าเด้อพี่น้อง แนวทางเพิ่นก็เดินดีมาตลอดครับผมพี่น้องเฮาก็พิจารณาเบิ่งงวดนี้ ถืออกโดนใจ เอฟ ซี บ่ครับผมบ่าวกุ้งก็เอามานำเสนอ เพิ่นอยากให้แนวทางเฮาเฮาก็พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องบ่าวกุ้งก็เอามานำเสนอให้เบิ่ง ก็น่าติดตามครับผมสำหรับผู้งบหน่อยครับพี่น้อง ถ้ามีตัวเลขแนวทางโดนอกโดนใจกับเพิ่นครับผม ก็น่าลุ้นครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นบ่หลายครับพี่น้องก็มีกันอยู่สามคู่ครับพี่น้อง ก็มีเจ็ดเก้า แล้วก็เก้าสี่ เก้าหกครับผม แนวทางเพิ่นย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับพี่น้องกลับนำได้ก็ดีครับผมตัวเลขน้อยๆนาลงทุนครับผม ค่ะ ถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่รับเบิ่งรับชมอยู่ทางบ้านครับผม เป็นตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง มากับบรรยากาศยามแลงๆทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับ นำตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับที่รับเบิ่งรับชมอยู่ทางบ้านครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง เพิ่นกะว่าตัวเลขแนวทางครับก็เดินดีมาตลอดครับพี่น้องแต่ว่า บ่าวกุ้งบ่มีสถิติย้อนหลังเด้อครับก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของทางช่องครับผมได้เอาตัวเลขแนวทางเพิ่นมาลงให้พี่น้อง ได้เอามานำเสนอให้เบิ่งครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาครับผมขึ้นมา จดไว้พิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง อ่า ก็มี เอฟ ซี ครับผมเรียกร้องเขามาหลายสำหรับ ตัวเลขแนวทางของท่านครูบาเด้อครับบ่าวกุ้งกะ จะบอกไปในคลิปนี้ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบาครับผมงวดนี้ครูบาของงดครับผมเพิ่นว่า เลขหลุดสูตรครับพี่น้องเอางวดหน้า จังใดบ่าวกุ้งสี นำความเคลื่อนไหว เป็นตัวเลขแนวทางของครูบาบ้านโน่นก็จะไปตามให้คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวกุ้งไปแล้ว เอฟ ซี กะขอกันเข้ามาหลายครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบา งวดนี้ครูบาของงดครับผมงวดหน้าจึงจะให้แนวทางเด้อ แล้วก็อีกแจ้งข่าวอีกครับผมในช่องนี้ครับในคลิปนี้ของช่องบ่าวกุ้งพารวย ปูห้าเจ็ดแปดครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปูห้าเจ็ดแปดให้ไปติดตามคลิปของอาจารย์วัดป่าเด้อพี่น้องย้ำว่า เป็นของอาจารย์วัดป่าครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของปูห้าเจ็ดแปดให้ไปเบิ่งคลิปของอาจารย์วัดป่าครับผม เอาครับนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของสายด่วนกทมนะครับเนาะพี่น้องก็คงสีแคปหน้าจอกันเห็นไว้เป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องบรรยากาศ ยามแลงๆครับผมวิวทิวทัศน์ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม นี่แหละครับ สวยงามครับพี่น้อง ครับกาขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับที่พี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับที่ติดตามรับเบิ่งรับชมทางช่องบ่าวกุ้งสาวรวยสาวลาวก็ดีครับผมบ่าวกุ้งพารวยก็ดีครับ บ่าวกุ้ง Channel ก็ดีก็ขอขอบบุญขอบคุณ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้กำลังแรงใจ ทางแอดมิน สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวกุ้งก็บ่มีหยังหลายมีแต่ตัวเลขแนวทางครับผมมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องบ่าวกุ้งพารวยบ่าวกุ้ง Channel และก็สาวลาวพารวยครับมานำกันสามช่องครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวกุ้งขอลาไปก่อนเด้อครับไปเจอกันคลิปหน้าให้พี่น้องโชคดีโชคหมาน ร่ำรวยเงินทองกันสุกุสุคนครับที่เขามารับเบิ่งรับชม ช่องของบ่าวกุ้งพารวยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ